สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคนะคะเนาะสวัสดีวันแม่นะคะ วันแม่แห่งชาตินะคะเนาะอย่าลืมไหว้แม่กันเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะมื้อนี้นกพาท่านผู้ชมมาตามหวยแม่ขวัญนะคะเนาะตามหวยสูตรคำนวณของแม่ขวัญนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 64 นะคะเนาะ 16 สิงหาคม 64เฮาก็จะไปตามนำกันเลยว่าได้ตัวใดนะคะลำลำเรื่อยๆมันๆนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ไว้ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะสวัสดีค่ะ คุณแม่ขวัญโอ้ยเห็นหยังอยู่เนาะกำลังกินข้าว
สวัสดีค่ะกินข้าวกำลังกินข้าว มามามาเบาตอนกินข้าววันนี้
ค่ะ
โอ้หลานก็ได้
อันโอ้ยหนาขาวเนาะใส่ครีมอีหยังเนาะนี่
ใส่ของเจแดง
ขาวเปิ้นเวินเว้ย
แซมเกียแดงแค่ยูสกินนะบ่แม่นบ่
เออเอาให้มันใจ
แค่ยูสกิน
เพิ่นให้ใส่น้ำบ่ได้ซื้อดอกเพิ่นให้
สุดหนึ่งเลยบ่
ชุดหนึ่ง
เทั้งสบู่เทั้งครีมกลางวันกลางคืนเลยบ่
เออกลางคืนกลาง
เมื่อชุดหันละ
โอ้หน้าขาวนวลอองตองเนาะ
เว้น
ผู้งามกว่าเก่าอะ
ว่าบ่
ย่างย่างมาแตะผุน
ผู้งามกว่าเก่าบ่
ป้าดผู้งามแท้
ผู้งามตีเจแดงว่าเอ้าหนาคือออร่าแท้ติ
งาม เก่าอีหลี
ค่ะ ผู้ใด
พุ่นก็ย่างมาแตะผุนข่อยหลงเจ้าข่อยว่าเป็นผู้ใดอั่นนั่งกินข้าวอยู่เนาะ
เขิน <laughs> เจแดงอะ
โอ้ยเว้าจะดีใจแล้วเนาะ
แม่ควรเขินละ เอาค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะ 0637371166 นะคะ โทรมาก็ได้หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะท่านผู้ชมน้ำนกกะมีค่ะ โปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ 1,350 บาท ชุดหนึ่งนี่ใส่ได้ประมาณ 1-2 เดือนเลยค่ะถ้าว่ามันอย่างละ 30 กรัมเนาะได้ประมาณ 2 เดือนพุ่นละค่ะท่านผู้ชมนะคะ
สองงวดแล้วสิว่าว่าแม่นบ่เพิ่นสิว่าแหละ
ค่ะเนาะ หมอพลาดสองงวดบ่แม่
มีแต่ มีแต่อันนั้นมีแต่อันอหย่างล่ะผิดแต้ม
สุย
ซุยบ่แม่
สุย สุยวันนั้นก็ให้แปดหกคุณ
เอ่อธรรมดาแล้วเนาะแม่เนาะฝากเป็นแนวทางมื้อนี้แม่เพิ่นก็สิได้มีตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมนำเนาะค่ะเนาะ
อืม มีเลขหมู่มาให้พร้อมโตเดียวเน้นๆมาลางโตเดียวเพิ่นว่า
อืม
หมู่เพิ่นให้มาโตเดียว
อืม
แต่ว่าของแม่นั่นอย่างละสองโต
อืม
บนกับล่างบอกคุณแม่
บนกับล่าง แต่ว่าหมู่นั่นให้ตารางสิบสี่โตเดียวเพิ่นให้มา
โอ
ก็เลยเขียน้ไว้แล้ว เขียนไว้ให้เพิ่นแล้วเพิ่นว่า
เข้ากันกับของคุณแม่ปะ
คุณแม่บอบอเขา
บ่เข้า
แต่ว่าของแม่มีใต้ข้างบนติดสี่แต่ว่าคนละโต
อืม
คือว่าแม่ได้สูตรใหม่มาบ่แม่
สูตรใหม่นี่ล่ะร่องเมืองสูตรใหม่นี่ล่ะ แต่ว่ามันเข้ากับเลขวันอยู่สูตรใหม่
อืม
สูตรเก่าหันให้แม่เกดผ้าสูตรไปลงแล้ว
อืมแม่เกียรติเพิ่นได้ลงสูตรเก่า
แล้วลงสูตรเก่าสูตรใหม่แม่บ่ได้ให้ลูกแล้วเอาไปลงคนละสูตร
อันนี้ อืม ให้ลงคนละสูตรเนาะ
แต่ว่าสูตรเก่ามันพลาดมาสองงวดแล้วก็เลยลองเบิ่งสูตรใหม่พอใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้มาได้สามงวดเฮ็ดลองเบิ่งมันก็เข้าอยู่เลขล่างงวดเจ็ดศูนย์น่ะ
อืม อืม อันนี้เป็นเลข
เจ้าของบ่มัก
เลขล่างมันบ่แม่อะสูตรเลขล่างมัน
มีล่างมีบนพร้อมล่ะของเพิ่นแต่ว่า
อืม
สองโตของเพิ่นของแม่ยังสามโตเด้อของเพิ่นสองโตนะอย่างละสอง
อืม สูตรพ่อใหญ่ให้มาติ
เดี๋ยวพ่อใหญ่ให้มา
อืม
เพิ่นเรียนให้ตาสมัย ดอนล่ายังน้อยๆอยู่พุ่นเริ่มมาเฮ็ด
อืม
อืม
เบิงถือโตทันขบ่เสียก็บ่มาเจ็ดหาหนึ่งหัน
อืม
ได้ซื้อไว้ยี่สิบบาท ซื้อล่องเบิง
อืม
ออกตัวอีหลี
ออกตัวอีหลีติ
อืมงวดนี้ก็บ่ถือก็เบิ่งร่องเบิ่งหั่นล่ะอืม
ลองมึงเนาะแม่เนาะ
นี่ล่ะสูตรของเพิ่นก็บ่หลายตัว
อืม
นี่นี่ของหมูนี่เพิ่นให้สิบสี่ตัวเดียวข้างล่าง
อืม
อันนี้ของแม่นี่ของแม่อันนี้ของแม่ ที่เฮ็ดได้เท่านั้นล่ะ
อืม
อืม
ได้ยินว่าเขาเรียกพระหัตถ์อยู่ตัวนี้
สามหกบ่
อืมเจ็ดสามหกเลยบ่แม่
ของเพิ่นสองสามหกเพิ่นได้ว่าเพิ่นฝัน
อืม
อืม
แล้วว่าเพิ่นเว้าว่าเพิ่นบอก
เออ
คือบ่ลองถามเพิ่นเบิ่งได้ยินเพิ่นบอกสู่แม่ฟังก่อนเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้หกโตแต่เพิ่นจำบ่ได้เพิ่นจำได้แค่สามโตเพิ่นว่า
อืม อืมพหัสมันบ่
พระหัตถ์เท่านี่ล่ะ
โอ
เสีย้พระหัตถ์นี่ล่ะ
เสียพหัสชาแนลนี่เนาะเพิ่นฝันได้ติ
ว่าตรงกับเลขแม่ตัวนี้
อืม
เพิ่นบอก
สูตรใหม่แมันบ่คุณแม่
อันนี้สูตรใหม่คำนวณใหม่ลองเบิงสูตรนี่
เดี๋ยวนะท่านผู้ชม
เข้ากันบ่กับสูตรเก่า
เข้ากันตัวเดียว
ตัวใดเก้าสองบ่
เขาเข้าสอง
อืมมันคือเดาถูกใช่ปะ
คือหูจัก
เดาแล้ว
เก่งแต่ว่า
อืม
เข้าเก้าสองตัวเดียว
เออเลขคุณแม่เพิ่นมาแบ่งปันเนาะค่ะ
เอาตัวนั้น
เพิ่นก็เอาก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
อืม
คุณแม่เพิ่นแบ่งปันมาเนาะค่ะ
อืม
ให้มีเก้าสามแปดเนาะค่ะ กับหาเก้าสี่เนาะค่ะ ตัวรองเนาะค่ะ ตัวเด่นก็คือเก้าสามแปดเนาะค่ะ ข้างล่างเพิ่นก็ให้สามหกกับเก้าสองเนาะค่ะ
แต่วันนี้ของ
บัดนี้เลขเลขสิบสี่หมู่เพิ่นฝากมาว่าสั่นสิบสี่ตัวเดียวคูณลุน
ของ ขันล่างเพิ่นว่า
ข้างล่างว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ
ว่าซื้อบนบ่ได้คันบ่ออกคันบ่ออกล่างก็คือบ่ออกเพิ่นว่า
ซื้อบนบ่ได้
อืม
ต้องออกล่างเพิ่นว่า
อ
ล่างอืย่างเดียว
ม
อืม
เพิ่นบอกเน้นปานนี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นมั่นใจล่างเนาะ
โอ้ ฟันธงเลยเห็นบ่แม่
ฟันธงล่างเลยเพิ่นว่า
อืม
ของหมู่
ของหมูเนาะอันนี้ของแม่
อืมบ่ต้องบ่ต้องซื้อข้างข้างบนเพิ่นบอก
อืม
แล้วไปซื้อข้างบนมันเสียเงินพุ่นแล้วเพิ่นว่าของเพิ่น
จ้ะ
แต่ว่าแม่บ่กล้าฟันธงปานนั้น
อืม อื ม
ก็แค่เป็นแนวทางคือเฮาว่าเนาะก็ไปไปใส่กับหมู่เพิ่นเนาะ
แนวทางเนาะ แนวทางในการซื้อน้ำ แม่นอยู่แม่
อันนี้หมู่เพิ่นว่าเพิ่นเคยได้เด้บางหนึงเพิ่นก็ได้หกเก้าตัวเดียวข้างล่างบัดนี้เพิ่นได้สิบสี่เพิ่นว่า
อืมเพิ่นก็เลยฝากมาให้แม่
อืม
เพิ่นได้ฝากมาให้
ขวัญ
ให้แบ่งปัน
แต่ว่าเพิ่นว่าเอาไป
แบ่งปัน FC ทุกผู้ทุกคนเนาะ
เอาไปบอกเพิ่นนำแน่ว่าซั่น
ของคุณแม่อืม
ถูกก็ถูกเนาะบ่ถูกก็บ่ถูกแม่นว่าตัวเดียวโคโลเลย
ตัวเดียวของเพิ่นถ้าแม่เล่นตัวเดียวแม่ก็สิว่าเล่นเก้าสองข้างล่าง แต่ว่ามันบ่
ยิงเก้าสองบ่
มันบ่เข้ากันกับเพิ่นบัดนี้
อืม
อืม
ได้ว่าให้กันอยู่มันบ่เข้ากัน ของเพิ่นตัวเดียวคือสิบสี่
แม่นอยู่ ของไผสิมาเนาะติบัดนี้
อันนี้เพิ่นก็มั่นใจเพิ่นเนาะเว้า
จ้ะ
จ้ะ
สู่กันฟัง ของหมู่เพิ่นเคยถือมาแล้วสามงวดแล้วเด้
แม่น
เพิ่นถือสามงวด
ได้เอาไปเสี่ยงไป
บ่บ่เสี่ยง
เลขยายนี่เอาไปเสี่ยงไป
บ่บ่เสี่ยงย้านมันเสีย
อย่ามันเสีย
อืม
เสี่ยงฝันนี่แหม
อืม เขาว่าล่ะ
คุณแม่เขินแค่ไหน
เอามาก็มาเขียนไว้เลยย้านลืม
อืมฝันดีอยู่นะ
ฝันดีอยู่แต่อั่นเอาไว้ก็ได้ฝันว่ามีคนเอาของมาให้อยู่แต่ว่าอันเลขตัวนี้เพิ่นเอามาให้ก่อนนี่เด้นี่มันจะเอามาให้
อืม
อืมเด็กพ่อใหญ่ติ
อันนี้สูตรพ่อใหญ่เฮ็ดสูตร
สูตรพ่อใหญ่แบ่งปันมาให้
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แต่โดนแล้ว แต่ว่าลองเฮ็ดเบิ่งสองเที่ยว่ามันเข้าก็เลยมาเฮ็ดเบิ่งว่าของเจ้าของบ่เข้าเลยเอาสูตรของเพิ่นมาเฮ็ด
อืม
อืม
งวดหนึ่งก็เข้าโตดที่มันออกห้าหนึ่งเจ็ดแล้วของแม่น่ะแม่เฮ็ดได้เจ็ดหาหนึ่ง
อืม
อืม
สามตัวเลยนี่บ่
สามโตวมันเลยว่าเขาเลขโตด
อืม
ก็บ่อยากเสียเนาะว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ถือหลายก็เลยซื้อหน่อยๆ
อืมบ่ถูกซ้ำติยามซื้อน้อย
ถือซ้ำ แม่น
อืมนี่แหละเนาะค่ะเนาะ
อืม
เลขคำนวณของแม่ขวัญสูตรใหม่เนาะค่ะ
ๆ สรุปเนาะค่ะเนาะ
กินแล้วบ่ข้าวจังนั้นเพิ่นน่ะ
สูตรหวยคำนวณแม่ขวัญนะคะเนาะ
เห็นแล้ว
บนก็ได้มาเก้าสามแปดแล้วก็ห้าเก้าสี่นะคะ เด่นที่เก้าสามแปดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ห้าเก้าสี่นี่จะเป็นตัวร่องนะคะ ส่วนล่างนะคะได้สามหกนะคะเก้าสองนะคะเนาะสามหกแล้วก็เก้าสองตัวแดงๆนี่ก็คือ เลขหมู่เพิ่นนะคะ เพื่อนของแม่ขวัญฝากมานะคะสิบสี่ลางงวดวังหันเพิ่นให้เขาหกเก่านะคะเนาะงวดนี้เพิ่นก็เลยฝากมานะคะสิบสี่ล่างตัวเดียวนะคะเนาะนี่แหละค่ะสำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสี่นะคะเนาะสำหรับตัวเลขก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งนะคะ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่ <laughs> นี่แหละเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะเนาะแล้วก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ